Assalamualaikum, sapa salah semua.
ครับ
นี่ค่ะ
จากของบ้าน
นี่แหละ
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวข่าว ดูจากข่าวดูจากข่าว
ค่ะ
อ๋อนี่
เปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้ว ค่ะเปลี่ยนหมดแล้วการทางก็
ซ่อมหมดแล้ว มีหนึ่งมาเปลี่ยนให้หมดแล้ว
อ๋อ ซีหนึ่งมาเปลี่ยนหมดแล้ว
ค่ะ ผู้ใหญ่อะไรก็ช่วยกัน หลายหลายหน่วยงานมาช่วยกันค่ะค่ะ
ให้กำลังใจนะ
Itu kita buat jawatan ni.
อ๋อจะรู้
เ
เห็นแล้วกันเหรอ
ค่ะ
ปียงแต่ก็
ค่ะค่ะมากันทุกคนมากันทุกคน
นั่นหลายคน
หลายคนมาช่วยกัน
ป้านั่งตรงไหน
นั่งดูโทรทัศน์
ป้านั่งดูตรงนี้
ตรงนี้แหละ ดูเกมต่อชีวิตนะ พอดีเกมต่อชีวิตมัดพอดีเลย
นั่นน่ะ
ปึ้งเลย
อ๋อแต่ เล็กกระเบื้องนั้นรถไฟวัวอะไรไม่โดน
ไม่เดิมชิ้นใหญ่ๆไม่โดนมีแต่ชิ้นเล็กๆๆ ถึงบอกควันมีฝุ่นมันก็ในบ้านนี้บ้านกับจริงๆว่าทั้งแก๊สระเบิด
อ๋อ
ได้ยินแบบบุ้งนี่ก็แรกๆต้องทั้งแก๊สมาใหม่ที่แล้วแรกโอ้ลังข้าวไปหมดแล้ว
Negara tanah air dikasih. Warna kedua pati awuso dale sapa. Semua orang sanjung tinggi kepada warna mata.
ไม่มีอะไรมากนะมาให้กำลังใจนะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็ดีใจมากแล้ว
และแล้วก็ ดีใจที่ว่ากำนันทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
ทำช่วยเหลือได้เร็วที่สุดนะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากๆเลยนี่ก็ดีใจสุดๆเลยแต่ว่าเขาไม่ทิ้งชาวบ้านกันทุกคนเลยค่ะ
โอเคโอเคนะ นี่มา ครับ มาเยี่ยมนะแล้วก็อาจารย์มันนอกฝากความคิดถึงมาด้วยแต่กลับไม่ได้มากกันอยู่เด็กนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แล้วเรารู้ไหมค่ายนู้น สส
สสโอ้
ครับผม
Di wilayah selatan masih kerja buat untuk jawab teh lebih untuk rakyat nak hidup senang.
ก็เลยมาดูหน่อย
แท้
มาให้กำลังใจ
จ้าจ้าจ้า
แล้วจากจังหวั
เนาะนี่อยู่ที่บ้านนะบ้านไปเหรอค่ะค่ะ
ดมา ผู้ว่ามาใช่ไหม
Sosok ada dua orang di dalam jawab menara. Pertama tanah wejuhe, orang baik budi basa, tugas untuk keadilan sesama manusia. Gelo diri gerebe kerana rakyat semua.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมในการคลิปวิดีโอของช่อง Sukarno Channel นะครับ วันนี้ผม sugarno มะทานะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขต2พรรคประชาชาตินะครับก็ได้เดินทางมาที่บ้านแบหอ นะครับมาเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ที่ ถูก M79 นะครับ ก็มาให้กำลังใจก็ดีใจนะครับที่มาวันนี้ได้ รับฟังจากเจ้าของบ้านก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้ทราบมาจากว่า หลายฝ่ายนะครับได้ช่วยเหลือเต็มที่โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน อิหม่ามและก็ทีมงานที่อยู่ในตำบลกาลอทุกคน ผมมาก็สภาพบ้านก็กลับมาสู่ปกติแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเดินทางมาให้กำลังใจนะครับ ผู้ที่ถูก กระสุน M79 เมื่อคืนนะครับที่บ้านแบหอตำบลกาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาครับสวัสดีครับ
Namanya digelar jago ekonomi dan juga pelajar. Nak wi ada gaji semua cikgu tadika.
สมมุติเป็นจระสสจังหวัดตานี Semua rakyat pakat sanjung tinggi. Tugas saya buat suka de agama, nak bui rakyat jauh bagai benda bahaya. Bersatu tegak samaki rakyat semua.
Tadah tangan berdoa kepada Maha Kuasa, semoga pati warna kekal selama-lama, jauh segala bala ya sedang menipu. Semoga banyak ke omong berjuang untuk negara.
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น